บทเรียนที่ เจ็ด การใช้คำสั่งเงื่อนไข คำสั่งวนซ้ำ รายวิชาการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ สาระการเรียนรู้ในบทเรียนที่ เจ็ด จะประกอบด้วยคำสั่งเงื่อนไข คำสั่งวนซ้ำ คำสั่งเงื่อนไขในภาษา ซี เป็นคำสั่งสำหรับควบคุมการทำงานของโปรแกรม ให้ทำงานตามเงื่อนไขที่กำหนด ซึ่งจะทำให้โปรแกรมสามารถตัดสินใจและทำงานแบบมีทางเลือกได้โดยมีคำสั่งต่อไปนี้ คำหนึ่ง คำสั่ง if ตัวอย่างที่ หกจุดหนึ่ง การใช้คำสั่ง if สำหรับกำหนดเพื่อให้โปรแกรมทำงานตามเงื่อนไขที่กำหนดในภาษา ซี นี่เป็นการใช้คำสั่ง if สำหรับตรวจสอบค่าในตัวแปร ตัวอย่างที่ หกจุดสอง การใช้คำสั่ง if ตรวจสอบค่าจากหลายตัวแปรเพื่อสร้างเงื่อนไข คำสั่ง if else ในขณะที่คำสั่ง if ใช้สำหรับกำหนดเพื่อให้โปรแกรมทำงานเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง นอกจากนี้ในภาษา ซี มีคำสั่ง else ที่ช่วยเพื่อกำหนดให้โปรแกรมทำงานในกรณีที่เงื่อนไขไม่เป็นจริงได้ โดยที่คำสั่ง else จะต้องใช้ร่วมกับคำสั่ง if เสมอ ตัวอย่างที่ หกจุดสาม การใช้คำสั่ง if else ตรวจสอบตัวเลขจำนวนคู่หรือคี่ ตัวอย่าง หกจุดสี่ การใช้คำสั่ง if else กำหนด username และรหัสผ่าน password สาม คำสั่ง if else if ที่ทำให้โปรแกรมทำงานแบบมีทางเลือกได้ แต่จะเหมาะสำหรับการทำงานที่ถูกแบ่งออกเป็นสองทางเลือกเท่านั้น ในกรณีที่การทำงานของโปรแกรมมีทางเลือกที่เป็นไปได้มากกว่าสอง ภาษา C นั้นมีคำสั่ง else if ให้ใช้งานได้ ตัวอย่างที่ หกจุดห้า การใช้คำสั่ง if else if ตัวอย่างที่ หกจุดหก การใช้คำสั่ง if else if ในการคำนวณเกรดจากคะแนนที่กรอก คำสั่งวนซ้ำ โดยใช้อันที่หนึ่งคำสั่ง for loop ตัวอย่าง หกจุดเจ็ด การใช้คำสั่ง for loop เพื่อนับแสดง และเพื่อนับและแสดงตัวเลขจากหนึ่งถึงสิบออกทางหน้าจอ ตัวอย่างที่ หกจุดแปด การใช้คำสั่ง for loop สำหรับแสดงตัวเลขและเพิ่มและลดไปพร้อมกัน เพื่อแสดงการกำหนดคุณลักษณะอีกรูปแบบของการใช้งานวนซ้ำหรือ loop ตัวอย่างที่ หกจุดเก้า การสร้างแม่สกุล จบบทเรียนที่ เจ็ด การใช้คำสั่งเงื่อนไขหรือ การใช้คำสั่งเงื่อนไขคำสั่งวนซ้ำ ในรายวิชาการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบท และฝึกปฏิบัติในกิจกรรมและใบงานด้วยนะครับ